ค่ะ สวัสดีนะคะ พี่จุนะคะ พี่อยู่จังหวัดพิจิตรค่ะ พี่ทำนาทั้งหมด สิบ ไร่นะคะ ปกติก็คือใช้ยาคุมทั่วไปค่ะ แล้วก็บวกยาเก็บค่ะ ค่ะ บางครั้งก็จะอยู่บ้างไม่อยู่บ้างเนาะ ของพี่ก็จะเป็นหลักๆ คืออ่าดอกขาว ลิเก แล้วก็กระดูกไก่ค่ะ ก็คือถ้าคุมไม่ดีคุมไม่อยู่ก็คือ ที่รู้เลยก็คือหญ้าจะแน่นเนาะ แล้วก็มันจะแย่งสารอาหารจากข้าวนะคะ คือข้าว มันก็จะไม่โต โตช้านะคะ แล้วก็บางครั้งอ่ะมันส่งผลก็คือมันล้มทับข้าว ค่ะ ผลผลิตเราก็จะน้อยลงค่ะ หลังจากที่พี่ฉีดยายาคุมตัวฮอสญ่านะคะ มันจะมีแดงบ้างเนาะ แต่ก็ประมาณวันสองวันมันก็จะสลัด มันก็จะเขียวไม่กระทบข้าวค่ะ พี่ใช้ยาคุมฮอสญ่าขวดเดียวเลยค่ะ ฉีดเพียวๆหนึ่งขวดพี่ใช้สามไร่นะคะ แล้วก็ประมาณสักสองวันพี่ก็อัดน้ำเลยค่ะ หญ้าที่เคยขึ้นในนาค่ะ มันลดน้อยลง มันจะมีหลุดบ้างตรงที่ว่าพื้นนาเราไม่เสมอเป็นที่โนนค่ะ ก็คือเป็นผลผลที่แบบน่าพอใจมากๆค่ะ ที่เราเคยใช้ฤดูนาพี่ก็จะใช้ต่อค่ะไอตัวฮอสญ่าค่ะ ก็อยากให้หันมาลองใช้ดูค่ะ ทดลองใช้ มันเห็นผลดีจริงค่ะ ฮอสญ่าแรงแต่จบสยบหญ้าดื้อยานะคะ